สบายดี มื้อนี้ก็หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ มาหาเห็ดปวก เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกจิก กำลังออกเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามแหน่เด้อกับช่องกินเที่ยวกับชาวนา ไป มาเก็บเห็ดปวกเลย มีแต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง
ไกลโพด
เก็บอยู่ข้างสวนเฮาเนาะ มันออกบ่ไกลเห็ดปวกอันนี้ ออกตามฮั้วตามสวน หมู่ก็ใหญ่เติบ แต่ว่ามันดอกบ่ใหญ่ เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกจิก ดอกน้อยๆ อำลำเนาะพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ มา มา มาพี่น้อง เก็บซอยกันเด้อ มันก็เก็บไปเนาะ ก็ออกหลายอยู่เลย เป็นหมู่พู้นแหละ เก็บเบิดนี่ได้เป็นกระซามพู้นแหละ มันฮอดก็บ่ออกพี่น้อง ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้ มา มาพี่น้อง กำลังเก็บ มดก็หลาย มดงาม มดแดงไฟเนาะ มันมาตึก แล้วก็ค่อยจิ้มเอาเนาะ เพราะว่าตีนมันก็บ่ยาวปานใดเด้ เห็ดอันนี้ มา มาพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ เนาะ เฮาก็ค่อยจิ้มเอา ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ตื่นมาเพิ่นเห็นเห็ดปวกออก บ่เก็บก็บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเห็นมันออกแล้วก็เลยเก็บเนาะ บ่ได้ตั้งใจมาดอก มันออกอยู่ในสวน นี่ ได้เคิ่งชามละ ยังบ่ทันเบิดเด้นี่ มาเด้อ ไผจะมาเก็บนำกัน จ่งเมี้ยนให้เก็บอยู่ เก็บบ่เบิดซ้ำนี่ก็ได้ มา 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 นี่ นี่ ดอกบานก็มีพี่น้อง จีบมันก็ถอนเอา ถอนเอาเนาะ เห็ดปวกบ้านเฮาพี่น้องนี่ ดอกมันบาน กำลังสิบาน ได้หลายโลเติบเลยนี่ ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຜຢາກມາເກັບ ອອກບໍ່ໄກບໍ່ໄກ ຢູ່ໃນຂ້າງຮົ້ວນີ້ ຂ້າງກໍໄຜ່ ຄ່ອຍຈີມເອົາເນາະ. ຍາມມື້ເຊົ້າກັບບັນຍາກາດເຢັນໆ ດອກນ້ອຍໆແຂງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນດອກບໍ່ໃຫຍ່ ເພາະວ່າເຫັດປວກອັນນີ້ເຫັດປວກຈິກເນາະ ມັນແມ່ນເຫັດປວກໃຫຍ່ ດອກນ້ອຍໆດຳໆ ເຫັດປວກຈິກ. ຝາກກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ ກັບຊ່ອງກິນທ່ຽວກັບຊາວນາເນາະ. ຄ່ອຍຈີມເອົາ ຈີມເອົາ ດອກນ້ອຍເນາະ ມົດກໍຫຼາຍ. ມົດຄົບພີ່ນ້ອງ ຍ້າຍບ່ອນ. ມາເດີ ໃຜຊິມາເກັບເດີ ມາເກັບນຳກັນ. ນີ້ ກຳລັງອອກກໍມີ ດອກນ້ອຍໆ ຈູມ. ຫາກໍອອກກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດ້ ດອກຈຸ້ມໆເດ້. ເອື້ອຍກໍມາເກັບນຳເພິ່ນ ເພິ່ນຢາກເກັບເພິ່ນວ່າ ກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນເກັບນຳ. ເພິ່ນເຫັນມັນງາມ ດອກງາມ ນີ້ ດອກຈຸ້ມໆ ກຳລັງອອກ. ຄັນມັນບານນະຊິຫຼາຍໆກວ່ານີ້ເນາະ. ຈຸ້ມຈຸບຸຈຸບຸຢູ່. ເກັບແລ້ວກໍຫຼາຍໆເຕີບ ຍັງຢູ່ເດ້ນີ້ ມັນເກັບບໍ່ເບິດ ຈົ່ງມ້ຽນນຳ ມັນຫາກໍອອກນີ້. ຝາກກົດຕິດຕາມເດີ ກັບຊ່ອງກິນທ່ຽວກັບຊາວນາ.